ครับตอนนี้เรามาพบกับคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังงานแฟร์ระดับชาติเลยนะครับบ้านและสวนแฟร์เลยนะครับอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยที่เกริ่นนำไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะขอแนะนำท่านผู้ชมนะครับคุณเจรมัยพิทักษ์วงศ์นะครับนี่สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
บรรณาธิการอำนวยการนะครับกลุ่มนิตยสารบ้านและสวนและเป็นบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังในการที่จะทำให้งานแฟร์บ้านและสวนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มาหลายปีต่อเนื่องเลยทีเดียวคุณเจรมัย
โหพี่ทำผมขนลุกเลยเนี่ย
ขนลุกเลยนะฮะ
พราวเลย
นี่ <laughs> เป็นไงบ้างครับคุณเจปีนี้
เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าก็คุ้มค่าความเหนื่อยนะก็วันนี้เป็นวันที่4
คึกคัก ครับผม
คนก็คึกคักกว่าปีที่แล้วนะครับถึงแม้สถานการณ์บ้านเมืองจะไม่สงบนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าโอเครับได้
ไม่สงบนิดหน่อย ไปเดินกันอยู่แถวบางที่หน่อย
ครับผม ถูกต้อง
ก็เดี๋ยวพอชุมนุมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเดินที่งาน
เย็นๆกลับมาเสาร์อาทิตย์มาใช่แล้วครับใช่
บ้านและสวนแฟร์ได้ สำหรับธีมปีนี้ถามคุณเจนิดหนึ่งนะครับธีมปีนี้ทำไมเลือกบอกเอ๊ะมันอะไรนะสามัญไม่ธรรมดาอะไรเนี่ยคืออะไร
ครับ สามัญที่ไม่ธรรมดา ก็คือปีนี้เป็นปีที่ 14 ที่เราจัดงานบ้านสวนแฟร์แล้ว
ครับโอ้โหปีที่14แล้วนะฮะ
14 แล้วฮะทีนี้ทุกๆปีเราจะมาคิดอะไรใหม่ๆให้มันเวอร์ๆฟุ้งๆเนี่ยมันก็เหนื่อยเนาะ
ครับ
แล้วเราก็อยากกลับไปอะไรที่มันสู่สามัญ
สูงสุดคืนสู่สามัญ
ก็เลยเราเลยไปถามบก.อำนวยการคนก่อนคือพี่ป้องประพันธ์
ครับผม ครับผม ครับผม
พี่ป้องก็เลยบอกว่าเราน่าจะทำอะไรที่ กระตุ้นให้คนมองหาความสวยงามความพิเศษของสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวแต่แน่นอน
บางทีเราอาจจะมองข้ามไป
ใช่อาจจะมองข้ามไปแต่แน่นอนเวลาเราออกแบบตกแต่งบ้านเราก็ต้องศึกษาเทรนด์เทคโนโลยีวัสดุใหม่ๆ
ครับผม ครับผม ครับ
แต่ว่าต้องทำไปพร้อมๆกับการหาความงามจากสิ่งที่มีอยู่แล้วด้วย ถ้าเรื่องก่อสร้างก็คือน่าจะเป็นเรื่องของวัสดุก่อสร้างที่มีอยู่แล้วตามร้านทั่วๆไป อิฐบล็อกช่องลมกระเบื้องลอน
พื้นเลย
สังกะสีพื้นๆเลย
ที่แบบบางทีอาจจะวางซุกๆอยู่หลังร้าน
ใช่ แบบไม่มียี่ห้อติดเลยก็ใช่อยากได้เต็มเลยใช่แล้วถ้ามาใช้ให้เป็นผมว่ามันก็สร้างสรรค์ได้
<laughs> อยาก ย้ายจับแต่หมด นะครับ โอ้โหซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะถูก
ครับ
คลี่คลายลงมาในนิทรรศการต่างๆภายในงานเลยนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ไฮไลท์นิดหนึ่ง
ใช่ครับใช่ ครับ
ไฮไลท์ปีนี้มีอะไรกันบ้างคุณเจ
ที่พลาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นส่วนที่ทีมงานนิตยสารบ้านสวนนิตยสารรูมนิตยสาร
ครับผม ครับ
My Home ซึ่งพวกเราจริงัๆก็
อ นนี้ก็เป็นนิตยสารในเครือบ้านและสวน
ในเครือบ้านและสวน
ต้องเรียนท่านผู้ชมนะคนนี้นะบอกก่อบ้านและสวนหนังสือที่ขายดิบขายดีขายอยู่ยั้งยืนยงคู่กับคนไทยมาเป็นเวลายาวนานเลยนะคนนี้เองนะฮะแล้วก็อยู่เบื้องหลังของนิตยสารรูมแล้วก็
ครับ
My Home ด้วยนะฮะตรงนี้
My Home ครับผม ครับผมก็พวกเราจริงๆแล้วก็เป็นไม่เป็นสถาปนิกก็เป็น
ครับ
มัณฑนากรหรือนักสวนที่เปลี่ยนสายงานมาทำสื่อเพราะฉะนั้นพวกเราก็ยังมีความอยากจะทำสิ่งก่อสร้างหรืองานออกแบบบ้างนะฮะก็เลย
ครับผม ทำหนังสือครับ ฝากไว้ให้ประชาชนได้จดจำกัน
ขอสักหน่อยปีละหนสองหนนะฮะก็เลยทำนิทรรศการอย่างของบ้านและสวนเองด้านหลังเราก็คือเราจะทำบ้านตัวอย่างประจำงานแฟร์
ครับ อ๋อ
เอาคอนเซปต์สิ่งสามัญที่ไม่ธรรมดาเนี่ยเอาไปต่อยอด
คือ ตามธีมเลยตามธีมเลย
ใช่ครับ โดยปีนี้เราทำร่วมกับ collaborate ร่วมกับทีมสถาปนิกชื่อ Things Matter
อ๋อ
พี่ทอมพี่ปัวซึ่งก็เคยทำกับเราแล้วมา 2-3 ปีก่อนนะฮะก็คือเกิดเป็นบ้านหลังนี้เดี๋ยวคงได้ไปดูกันนะครับ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ส่วนนิตยสารรูมเขาก็บอกว่ามีวัสดุหนึ่งที่เขาอยากจะใช้เป็นพิเศษในปีนี้ก็คือเหล็ก
ครับ
จริงๆเหล็กอะเราใช้ในงานบ้านสวนแฟร์มาหลายปีแล้วเพราะว่าเราทำงานบ่อยๆรื้อถอนรื้อถอนอยู่นั่นอ่ะ
ครับ ครับผม
มันเปลืองถ้าเราจะทำแล้วทุบทิ้งใช่ไหมฮะเราเลยใช้วิธีออกแบบทุกอย่างเป็น
ครับ ครับผม
modular
อืม
แล้วก็เอาไปเก็บในโกดังแล้วทุกครั้งที่เรามีจัดงานแฟร์เราก็หยิบออกมาประกอบใหม่แล้วเปลี่ยน
อืม
skin มัน
ครับผม
แต่ปีนี้รูมเขาอยากจะไม่ใช่แค่แอบเหล็กเป็นโครงสร้างเขาอยากเอามาทำเป็นของตกแต่งเลยเอามาฉลุเอามาเป็น
ครับ อืม
laser cut เอามาทำนู่นนี่นั่น
โอ้
รูมเขาก็อยากเสนอตรงนั้น
ก็ทำให้เกิดมิติใหม่ในการออกแบบในการตกแต่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ส่วน My Home แน่นอนเขาจะเป็นหนังสือที่อยากให้คนได้ไอเดียเล็กๆเอาไปทำประดิษฐ์เองลองทำเองในบ้าน
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เต็มไปด้วยไอเดียแบบนั้น
DIY
DIY ทั้งหลายแหล่
ก็เรียกได้ว่าจะเป็นการนำเสนอเนื้อหาต่างๆที่อยู่ในหนังสือของกลุ่มบ้านและสวนอย่างครบถ้วนในงานนี้เลยทีเดียว
ครับ ครับ ใช่แล้วครับใช่
แล้วนอกเหนือจากนิทรรศการไฮไลท์ตรงนี้แล้วทราบว่าทุกปีจะมีงานประกวดซึ่งก็เปิดโอกาสให้บรรดาสถาปนิกน้องๆนักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมอย่างมากมายปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ปีนี้มีหลายรายการเลยฮะ
ฮะ
เรามีประกวดออกแบบบ้านประจำปีในคอนเซปต์เดียวกันเลยสิ่งสามัญที่มันธรรมดานั่นก็มี
ครับ อ๋อเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ
ดูด้วยแล้วก็มีประกวดออกแบบสวน
ครับ
นะครับก็จะเป็นสวน ที่สามัญไม่ธรรมดาเหมือนกันคือเราอยากให้เขามองหาพืช
อ่า
ที่ไม่ถูกจำกัดความว่าเป็นพืชประดับ วัชพืชก็เป็นแบบหนึ่งที่ส่วนใหญ่จะไม่ใช้ใช่ไหม
เอามาใช้ตกแต่งได้ด้วย
ใช้ตกแต่งได้ถ้าใช้เป็นนะ ใช้เป็นก็ได้
คือไอ้ที่มัน ขึ้นไม่มีใครดูแล
ใช่ส
อนาถาอยู่ข้างถนนพวกนี้นะ
โหนอะไรวะนะหญ้าต่างๆใช่ไหมหรือไม้ริมทางไม่ต้องเป็นวัชพืชก็ได้แต่ไม้ริมทาง้
โอ โอ น่าสนใจมากเลย
ก็มาตกแต่งได้นะครับแล้วก็จะมีการออกแบบ ประกวดออกแบบ Interior Design
ครับ
ปีนี้เราก็จัดร่วมกับ Pacific Wood ก็คือเขาส่งเสริมเรื่องการใช้ไม้วีเนียร์
อืม อื
นะเป็นได้มากกว่าวัสดุปิดผิวเฟอร์นิเจอร์
ม ครับผม อืม
นะฮะแล้วก็จะมีประกวดออกแบบ เล็กๆน้อยๆ plant combination นู่นนี่นั่นเยอะแยะตามงานนะครับ
ครับ โอ้โหเรียกได้ว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายเดี๋ยวแล้วจัดกันยาวเหยียดตลอดเรียกว่าค่อม2
เยอะครับ
สัปดาห์เลยนะ
ใช่แล้วครับ
เสาร์อาทิตย์ชนเสาร์อาทิตย์เลย
9 วัน
9 วัน
ผมว่าก็ประโยชน์ก็น่าจะอยู่ที่กับคนเดินงานแล้วก็ผู้ร่วมออกบูธนะครับก็จะได้2
นะประชาชนทั่วไปนะฮะ
weekend
แล้วสำหรับยอดคนที่เข้าชมงานในปีนี้คาดหวังไหมว่าประมาณสักเท่าไหร่
แน่นอนเป้าพวกเราก็ตั้งใจว่าจะต้องเยอะกว่าเดิมก็คือ 1,700,000
เยอะกว่าเดิมนะครับ 1,700,000 นะฮะท่านผู้ชมฮะ 1,700,000 คนนะฮะโอ้โห
ตั้งเป้าไว้ก่อน ตั้งเป้าไว้ก่อน ครับผมเพียงแต่ว่าโอเคเดี๋ยวตอนจบเราก็ต้องไปนั่งรีวิวว่าเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างนี้มันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่เรายังวันนี้วันที่4เรายังตั้งเป้าเหมือนเดิมว่าเราจะให้ได้มันสูงขึ้น
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ
แล้วนอกเหนือจากในส่วนนิทรรศการจากบ้านและสวนแล้วเนี่ยในส่วนของลูกค้าผมว่าตรงนี้ก็เป็น
ครับ ครับ
มีเนื้อหาที่มีความน่าสนใจตรงนี้มีอะไรบ้างครับโอเค
ใช่ครับ อย่างตอนนี้ที่เรายืนอยู่ก็เป็นส่วน selected ก็คือจะเป็นส่วนลูกค้าที่
ครับ อ๋อ
ปกติแล้วเขามีหน้าร้านที่อยู่ใน
ครับผม
CDC บ้างหรืออะไรบ้างคือแต่ว่าเวลาคนจะไปช้อปปิ้งเนี่ยต้องเดินทางไกลในเมืองเนาะแต่ถ้ามางานบ้านและสวนแฟร์เนี่ยโซนนี้ก็เป็นเหมือนในถนนราชดำเนินตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่คัดมาหน่อยหนึ่งแต่แน่นอนชิ้นอื่นก็จะแบ่งเป็นโซน
ฮะฮะฮะ ครับ อืม ครับ ครับ
นะฮะด้วยที่สำคัญคือไม่ใช่แค่ลูกค้าอย่างเดียวก็คือเราทำงานร่วมกับหน่วยงาน
ครับผม ครับ
อาจจะเป็นราชการหรือเอกชนก็ตามที่ส่งเสริมเรื่องการออกแบบด้วยอย่างเช่น TCDC สสป.ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ
อืม ครับผม เป็นเครือข่ายทางการออกแบบ
ใช่ครับเราก็เชิญเขาให้พื้นที่เขาฟรีในการมาจัด
อ๋อ
นิทรรศการแล้วก็พาศิลปินอิสระในสังกัดของเขามาขายของด้วยเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่เป็นแค่วัสดุเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านอย่างเดียวจะเป็นของประดิษฐ์ด้วย
ครับ โอ้ ครับ เป็นไลฟ์สไตล์ตอบสนองการบริโภคของคนเมืองหรือว่าคนภูมิภาคต่างๆที่อย่างครบถ้วนเลย
ไลฟ์สไตล์ ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนที่ผมจะคืนตัวคุณเจไปเพราะว่าทราบว่างานยุ่งมากต้องไปวิ่งไปตลอดเวลาให้คุณเจฝากอะไรไว้นี่สำหรับท่านผู้ชมรายการสวัสดีคุณบ้านครับ
ถึงมาก ครับผม ครับก็ถ้าสำหรับปีนี้นะครับเราจัดตั้งแต่วันที่2ถึง10 พฤศจิกายนนะครับถ้ามีโอกาสมาก็ขอเรียนเชิญให้มานะครับเพราะว่าผมว่าบ้านเมืองอ่ะ
ครับผม ครับ
ถ้ามีอะไรสกปรกก็ต้องทำความสะอาดก่อนแต่ถ้าทำความสะอาดเสร็จแล้วยังไงก็ต้องกลับมาทำให้สวย
อ่า นะ
นะฮะอย่าลืมเรื่องความสวยงามของบ้านเมืองบ้านเราก็เหมือนกัน
คมจริง
นะครับใส่ใจเรื่องนั้นก็ต้องใส่ใจเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันก็ฝากไว้อยากให้มากันครับผม
ๆโอเค ได้ ขอบคุณคุณเจมากครับ
ยินดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ